วันนี้เราพาช่างณเดชน์ไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ตามสถานการณ์อากาศ เอ่ออะไรอะพายุวิภา แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโดนหรือเปล่านะคะ แต่นี่มามืดครึ้มหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปติดตามช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ที่โชว์โชว์ฝีมือคือไม่รอด
<laughs> ไม่เคยได้
ไม่เคยได้
มีบ้างอ่ะอุ้ย
กึกไหมพี่
ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นปลาดุกอย่างเดียวอ่ะ
ในพานลงปู่จะชนะได้จะเช็คตลอดว่าเวลาจับรอบเนี่ยคนจับรอบจะรู้นะว่ามันมี ไอ้กึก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  มามาดูตรงนี้ กึกไม่กึกกะไม่กะ
มาลุ้นกันเลยจ้า จะกระจายไหม
มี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 
จะกระจายไหม
นี่อู้ย
โอ้
โอ้ยไอ้ยุบใจตัว
โห
แล้วก็ไปอุ๊บ
นี่ค่ะ นี่เหลืองดีสง่านี่นี่
แม่ ใจน่าจะใจประตูกี้อีกโอ้โห
ปลาบุ ปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ปลาอกสองตัวโอ้เหลืองดีเหลือเกินเนี่ย ที่ไหนเขาเรียกปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยกิน แต่เขาบอกว่าเนื้ออร่อยมากเลยนะทุกคน ต้มยำนี่เด็ด เอาไว้ต้องหาโอกาสลอง
ไอ้อุ๊บเนี่ยมันตามไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเราไปลุ้นลูกต่อไปกันจ้า นี่โอ้ยปลาดุกตัวไหนไม่รู้ยังไม่ได้ตัดเงียงอ่ะ นี่ค่ะดูดูอันนี้ก่อนโอ้ยโอ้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 โหเนี่ย ดูดิ ดูโอ้ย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 ดิ้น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  แต่หน้าตามันน่ากลัวมาก <laughs> ดูดิ ดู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  อืมร้องร้อง นี่เขาเรียกว่าปลาอุกนะคะ แถวบ้านหญิงเรียกปลาอุกเนาะ นี่จ้ะผลงานที่เรากู้มานี่ได้ปลาดุก สองตัว ไซส์สวยๆนี่ แล้วก็ปลา ปลาบูปลาอีโก้ปลาอก เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคน เตรียมพร้อม โดนฝนทุกวันไอแล้วน่ะ <laughs> เฮ้ย อ้าวนึกว่ากางเกงตูดขาด <laughs> ซื้อมาใหม่นี่น่ะ จริงป่ะน่ะ เอาไม่ใช่แกใบไม้ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคน ลูกนี้เนี่ย ส่วนมากจะได้กุ้งด้วยนะ <laughs> วันนี้น้ำตื้นหน่อย น้ำน้ำไม่โต กู้ง่าย ไม่ต้องดำน้ำ โอ้ยงู
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
งู
อะไรอ่ะ
งู
งูอะไร
งูปัว
โอ้ยตกใจเฉดเลย
โอ้ย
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 โอ้โหไม่ตกใจงูตกใจหญิงร่องไง
ก็ โอ้ยงูมันอยู่ตรงเกมอะเมื่อกี้อะ
เออ
ก็กลัวมันจะมาเกาะไง ออกออกยังไม่ออกด้วยยังไม่ออกด้วย
โอ้ อุ้ย ตกใจ
โอ้ย
พี่พี่หญิงร่องงูฉันก็เด็ดพังะไม่ได้ตกใจงูตกใจพี่หญิงกรีดโอ้
โอ้ยมันยัง ไม่รู้มันออกอะเอา
เจ็บหน้าอกอีกแล้ว โอ้ย
นั่นน่ะมันยังพันอยู่เลยอ่ะโหตัวสวยด้วยตัวสวยด้วย
มา โอ้ย ไปยัง
โอ้ย
พี่เกมเขาก็
กูจับเตะ
ไม่ได้ตกใจงูตกใจพี่หญิงกรีดอ่ะ ใครอยากเห็นพี่เกม พังะออกมาเนี่ยไปดูช่องพี่หญิงได้เลย ทางเดกำลังเช็ควิดีโออยู่โอ้โหตกใจถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจ
แล้วหัวใจเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มีเปล่า
โอ้ยใหญ่อะโอ้ย
โอ้ย
โห
โอ้ย้
โอ ย
โอ้ย
โอ้ยสุดยอด โอ้ย โห
อ้วนยังก็ลูกหมูเลยตายแล้ว
โอ้ทำไม่ถูกแล้วทายไม่ถูกดู
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
บูงามๆ
นี่ตรงนี้นี่สั่งได้เด็ดไปกี่กี่กี่กิโลอะ
โอ้โห น่าจะเป็นโลครับผมว่านะ
อืม
แล้วก็ไอ้ดุกนี่ก็ไม่เล็กนี่
โอ้
โอ้
ย
ย
สุดยอด
สีมันออกเหลืองจะเป็นไอ้ดักด้วยหรือเปล่าเนี่ยดาวโลหกเลยโอ้ย
อืมเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันนะคะทุกคน นี่จ้าผลงาน แทบแตกตกใจงูไอ้คนที่หาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้คนที่อยู่ถ่ายนี่เกี้ยเห็นก่อนใครอ่ะ โอ้ยดูตัวนี้สิ โอ้ยโอ้ยกล้ามขึ้นนะทุกคน นี่นี่เขาเรียกว่าปลาบูน้ำ น้ำจืดนะคะนี่แต่มันอยู่ในคลองน้ำเค็มนะคะทุกคน ถ้าฝนมันตกมากๆกันเนาะเอ่อน้ำจืดมันก็จะลงมานะคะนี่ ดูเว้ย โอ้โห ยกไม่ไหวอ่ะ
วาง
นี่แล้วก็ปลาปลาปลาดุกนี่สองตัวสองสีแต่ปลาดุกเหมือนกันนะคะทุกคน รอบนี้เอ่อลูกนี้หมาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลุ้นลูกต่อไปกันนะคะ
อืม
อ่ะ
เอาก่อน
อ่ะมาจ้ะเรามาต่ออีกลูกหนึ่ง หวังว่าลูกนี้คงเราไม่เจอสัตว์ประหลาดอะไรอีกนะคะ <coughs> มาลุ้นกันค่ะโอ้ยจะมีแล้วตายแล้วเราเนี่ย หุย
ไวไวไว
หุย โอ้โห
โอ้ยดูลูกนี้ โอ้ย นี่
นี่
มา ลูกนี้อยู่ใกล้กันครับยกต่อเนื่องแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้บูหลายตัวครับ
นี่ ได้ปลาบูมาอีกสามตัวนะคะ แต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยวันเนี้ยสี่กิโลเอ่อครึ่งกิโลขึ้นนะไปนู่นเนี่ย
อือหือ
สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูลุ้นต่อลูกต่อไปกันนะคะทุกคน
อืมเป็นคลองน้ำเค็มครับเนี่ย บรรยากาศคลองสวยๆกูหลอบเพลินๆ
มาจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง ดูให้ดีอะ
ดูให้ดีดูให้ดี
<laughs> ดูให้ดีนะว่ามีปลาหรือหรือเปล่า
มี มี มีตัวยาวๆนะ
อุ้ยเฮ้ยแวบเดียวลองฮืออะ
เฮ้ยยะ
มา
มาแล้ว
มีลุ้นมีลุ้นหุย หุยอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยยังโดนอีก
โอ
ปูดำเห็นแล้วสองตัว
้ รอบนี้ได้แค่ปลาอีโก้แล้วก็ปู
อืม
และปลาบูหนึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูรุ่นลูกต่อไปกันจ้ะทุกคนมาดูการมัดปูนะคะนี่ปูตัวเล็กนิดเดียว
โอ้โห
หันมาดูปูหน่อยนี่ <laughs> ปูตัวไม่โตเลยอะ
ปูเล็กๆอะ
มองปูนะคะทุกคน
ปูไข่หรือปูอะไรเนี่ย
<laughs>
กระเทยตายปูกระเทยหายแล้วผู้หญิง
เอองามเลย
เออ
เนี่ย
กระเทยจริงอะ
<laughs> นะดูดูปูนะคะ
เออ แต่ผมว่าปูไข่นะ
อ๋อ <laughs> มาจ้าเรามาลุ้นลูกต่อไปกันจ้า นุ่นแนวหน้า แนวหน้าเตรียมตังค์แล้ว ลูกนี้รอบโผล่เลย จะได้อะไรเปล่าเนี่ย มีเสียงมึงเปล่าเอง
ที่บิ๊กเดี๋ยวมันครับ
ขอชมถามอย่างเดียวว่ามีเสียงหรือเปล่า
จับหลอดปุ๊บมันจะกระแทกหลอดดัง
เออปุกปุกปุกยะ อุ้ย
เฮ้ยชะ
อุ้ยแล้วไม่แรงเงียบนะคะ
เงียบเลยเงียบโอ้โห
อ่ะเงียบจริงๆเออสง่าเช็ดเลยอ่ะ
สง่าเลย เฮ้ยปูปูปูเลยปู
ได้แรงป่ะน่ะ
แม่ลูกนี่ ไม่โดนครับผม
โอ้ย ลูกนี้ไม่หมานเลยค่ะเดี๋ยวปูตัวเล็กนิดเดียว
ปู ปูตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปลุ้นลูกต่อไปกันนะคะ มาจ้า เรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคนนี่ นี่ผลงานแต่ลูกเมื่อกี้อ่ะไม่ได้เลยเลย ได้ได้ปูตัวเล็กๆตัวเดียว เดี๋ยวมาลุ้นลูกนี้กันนะคะ ลุ้นลุ้นว่าจะได้อะไรบ้าง วันนี้เพิ่งได้แค่ปลาดุกแค่สามตัว แต่ได้ปลาบูเยอะ
ตั้งแต่มีออเดอร์สั่งรัวๆนี่ปลาเริ่มหายากครับ
เออ อุ้ยอุ้ย มีมี
มาจับขาไว้ก่อน มากัน เอ๊ะค่อยๆค่อยๆ ลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับตัว
ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ย
หุยโห
อุ้ย
หุยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
อุ้ยของเล็กของเล็กอุ้ยอุ้ย
เฮ้ ย
อุ้ยอุ้ย
หัวหลุดออกไปหาย
อุ้ยเกือบอ่ะ
โห
โอ้ยของแพงของแพง
ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวจะลงหางเดี๋ยวแล้วมันใช้ออกไปหายโอ้ยทุกคนนี่ไม่ใช่งูนะคะ <laughs> เฮ้ยโห
แหมตกใจผู้หญิงร้องหลั่นเลย ปลาไหลมีหูครับ
โอ้ยทุกคน นี่
โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง
โอ้ย
โอ้โดนตัวนี้คุ้มเลย
เด็ เด็ปลาดุกนี่ปลาไหล
แหม้
โอ ยเฮ้ยมันกัดมันกัดอุ้ยมันออกมามันจะกัดแล้วแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยไปก่อนละ
ปลาไหลน้ำเค็มครับ โอ้โหแล้วก็ปลาดุกใจ
อุ้ย
ตกใจนึกว่างู
โอ้ย โอ้ทีแรกนึกว่างูกัน ตกใจสงาดอ่ะโอ้ยหัวใจกับวาย โอ้ยดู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  นี่นี่นี่ โอ้ยตัวเนี้ยเป็นกิโลแล้วมั้ง
ตัวนี้ใส่ตัวนี้เอาใส่เรือไม่ได้ครับต้องใส่
ดูดู
กระชังทันที เอา นี่แย่หางเข้าไป รวบกระชังให้ทันโอ้ยมันแข็งแรงนัก
อืม
แม่งามเลยตัวนี้
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันนะคะโอ้ยลูกนี้ตกใจเฉียดเลยอ่ะนึกว่างู
ปลาไหลน้ำเค็ม
<laughs> ไอ้แท้ปลาไหลน้ำเค็ม
ลงเรือปุ๊บพุ่งออกให้เลย
ตัวเป็นกิโล มาจ้ะเรามาสรุปกันนะคะเรากู้ไปประมาณ เจ็ดลูกมั้ง จำไม่ได้ประมาณเจ็ดลูกนี่ค่ะ ลูกเมื่อกี้นี่เลยปลาไหลทะเลตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยปลาดุกกัน แล้วก็ปลาปลาบูนะคะนี่ตัวใหญ่จริงๆนี่ โอ้โหปลาบูได้กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้นับไม่ถ้วน ประมาณสิบตัวได้แล้วก็ปลาดุกสามตัวได้ปลาดุกสามตัวแต่ไซส์สวยอยู่นะคะแล้วก็ปลา ปลาอก ปลาอีโก้ นี่นะคะ ชุดแรกของเรานะคะนี่ โอ้ยแต่หมานจริงอะได้ปลาไหลเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้กุ้งหลวงเลยนะ
ลูกนี้จะมีกล้ามเหรอ
กาไหมกำเปงกำเปงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคน
มาชมวิธีชาวบ้านกันต่อครับ กูรอบ
ลุ้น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 
เปล่า มีเปล่า
โอ
โอ้้ลูกนี่ไม่โดนครับ
ลูกนี้มีขยะเพียบเลยค่ะ <laughs>
แต่ปลาโก้ตัว <laughs> กับปลากิกัง
เดี๋ยวเราไปลุ้นลูกต่อไปกันนะคะนี่ นี่จ้าบรรยากาศ วันนี้เอ่อเราคิดว่าฝนจะตกนะคะ แต่ไม่ตก บรรยากาศดีสง่าเลยอะลมพัดเย็นๆเนี่ย
เรื่อง
โอ้
น้ำแห้ง
อืม
โขดเนี่ยโขดเนี่ยครับ
เดี๋ยวเราไปดูลูกนู้นกันนะคะทุกคนนี่
ใช่ ตังจับตัง
นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะคะนี่
คลองปากอ่าว
กำลังจะถึงละ
เราก็ไปละ
มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคน ตอนนี้เราออกมาตรงปากคลองแล้วนะคะนู่น นู่นดู ไกลลิบลับ
พี่เกมเขาออกกูเนี่ยก็จะประมาณสองสามวันกูครั้งครับชักรอบแบบนี้จะไม่ได้กูทุกวัน
หุยบุ๋งบุ๋งบุ๋ง
มี มีเขาเรียกมีฟองมีไพ่น้ำมา มาดูว่า ไหลมาตั้งแต่ต้นคลองมาจนถึงปากคลองนี่มันปากคลองจะเด็ดไหม ดู มา มาดูเอา
ลุ้นลุ้นค่ะทุกคน
มีว้าวไหมลูกนี่ ปากคลองทีเดจะเยอะหน่อย ปูรอบหนาฝน
มาค่ะมาลุ้นเลยเร็ว มามามา หุยหุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี อุ้ย
ห
โอ้โห
ุย ดินดิน
แหม เอาให้ตื่นเต้นซะ
ดินซะเหลือเกิน
ได้ ตายสองตัว
เออได้ได้ปลาดุกเล็กๆเดี๋ยวเราปล่อยลูกปลาดุกไปแล้วกันนะเหลือปลาบูทราย
ลูกกระดุกสองตัว เล็กๆอย่างนี้เราไม่เอาใช่ไหมเกมไม่เอาเนาะ
อ่า เดี๋ยวเราไปต่อรูปหน้ากันเลยค่ะ มาจ้า ได้เวลาลุ้นลูกนี้อีกแล้วลูกนี้เราเพิ่งย้ายมานะคะ ย้ายมาหาทำเลใหม่วันนั้น วันที่ได้ปลาช่อนอะ เราย้ายมาตรงนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคน
มาแล้วลูกนี้ลูกที่สิบเอ็ดครับ ในพานยิ้มหวานนี่
หุย
มีอะไรดีๆเปล่า
โห
อุ้ย โอ้ย
หุย
นี่
มีมีมีทุกคนมีเตรียม
ลูกนี้มีสนั่นครับ โอ้ย
เตรียมลุ้นเลยค่ะทุกคน
ว้า
น่าจะเป็นปลาดุกแน่ๆ
ว้า เรื่องลูกนี้ได้เรื่องอ๋อ
ระวังอะระวังตกกระชังนะเดช
พี่เห็นแวบๆแล้วอะ
เดี๋ยวกู้หลอบตกน้ำตูมไปไม่รู้ใครไง
<laughs> มับตกน้ำ
<laughs>
โอ้ย อุ้ย
โห
นี่อุ้ย
เอาแบบ
โอ้โห ลูกปุยครับ
อุ้ยไหนอุ้ย
นู่นนะ
โอ้เดี๋ยวดุกอุ้ยตวง ดุกอุ้ยนี่จะเป็นปลาดุกที่อยู่ในน้ำจืดอะเนาะ แต่นี่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำมันก็น้ำจืดมันก็ลงอะเนาะมันก็ ออกมาอยู่ทะเล
เป็นดุกเป็นดุกทะเล
มีทั้ง เออเลยเป็นดุกทะเลไปเลยค่ะ
ตกมาจากปลา
<laughs> นี่นี่ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยตัวเป็นกิโลอ่ะ นี่ โอ้ยหมานเข้าลูกนี้มาแล้ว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 ลบก่อนลบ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  โอ้ยมีเงี้ยงต้องขอลบก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเอ่อ มาตรงเนี้ย อาจเกิดอุบัติเหตุได้นะคะตัวใหญ่ด้วย นี่เดี๋ยวไปลุ้นลูกต่อไปกันจ้านี่ดูดูดู ดู นี่ ปลาบู แล้วก็ <laughs> ปลาดุก
ปลาไข่
ปลาไข่เก็บกำไว้ก่อน
ปลากำไข่
นี่ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะคะทุกคน นี่เราย้ายมาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ปลาอะไรเปล่า
ลูกใหญ่ๆนี่แต่ใหญ่ๆครับเขาเด็กๆเราปล่อยออกหมดเลย นี่
น้ำเชี่ยวด้วยอะ
ใหญ่ๆ และที่เซอร์ไพรส์
ลมแรงด้วย
ไอ้ดุกน้ำจืดนี่ นี่
มาจ้ะ
เยอะมาก อ่าเอ้ยลิ้นในกันสนั่นฟันไฟ
<laughs> เก่าเป็นลิงเลยทีนี้
จริงเลย
มีหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้สามตัวใหญ่ๆกับปลาดุกอุย
มีไม่มี
โอ
นี่
้
โอ้ยดุกน้ำจืดแล้ว
อุ้ย
ไอ้ดุกอุ้ยตัวนี้
อุ้ย <laughs>
โอ้ย
นี่ค่ะนี่ได้ปลาดุกอุยเหลืองเลยอ่ะแล้วก็ปลาอุก
นี่ตัวนี้ตัวเหลืองเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปูปูเต็มรูปปูอะไรอ่ะปูใบไม้ปูใบไม้ปูใบไม้ยกมาเร็ว
เอาตื่น
ยกมายกมานู่นนู่นเร็วยกมาอยู่ในรอบเอ็งยกไหมจับไหม
ตื่นเต้นกับปูใบไม้แล้ว
ยกรอบมา
ช่องกินแซ่บสไตล์หญิงเขาตื่นเต้นกับปูใบไม้แล้วเนาะมันใกล้จะลงคลองแล้วนะ
นี่ นี่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เออ โอ้ทุกคนดูปลาดุกอุยปลาดุกนาเข้าอยู่นี่
นี่ ทุกคน
อยู่ทะเลแล้วนี่ทุกคนโอ้โห แม่เลือดจะเชื่อ
นี่ค่ะทุกคนนี่ สิ่งที่เรารอคอยใกล้จะมาถึงแล้วนะคะนี่ตัวเมียด้วยอ่ะปูใบไม้แต่เสียดาย มีแค่ตัวเดียวเนี่ยเราจะไปทำไงกินได้ <laughs> เราต้องปล่อยไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ถึงโอกาสหน้าปูใบไม้หรือปูแป้นเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยมันเรียกปลาดุกอุยพี่เกณฑ์
เจอกันแน่นอน โอ้ย
เพราะกระโหลกมันจะปานปาน
ไปเลยค่ะ
ถ้า ปลาดุกยักษ์ๆนั่นมันจะออกเป็น
โอ้ยนี่ค่ะทุกคน วันนี้เราพบนะคะนี่
แปดโมงครึ่งอ่ะ
ได้ปลาไหลน้ำเค็มนะคะตัวใหญ่มาก
ช่วงบ่ายสาม สามโมงสองโมงกว่า
โหดูดูดู โอ้ยแข็งแรงมากนะคะนี่โอ้ย
สามสิบสามสิบ
เก็บก่อนนะคะ นี่เราก็ได้ปลา
ตัวแบบเดียวนะตัว
ปลาอีโก้นะคะปลาดุกอุยสองตัวปลาหมอเทศแล้วก็ปลากด นี่ค่ะที่สำคัญเนี่ยโอ้โหเนี่ย ได้กุ้งกล้ามกรามเยอะเลยนะคะเนี่ยดู จ้ะแล้วก็ปลาบูนะคะนี่โอ้ นี่ ปลาบูนี่ได้ กี่ตัวเนี่ย เกือบเป็นสิบนะคะ นี่แล้วก็ปลาปลาดุก เอ่อ ถ้าชอบคลิปที่หญิงทำนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ